รถคันนี้ขายอยู่ห้าแสนกว่าบาทเดี๋ยวมาดูว่าเราต้องเสียค่าซ่อมเท่าไหร่ถึงจะได้ขายแล้ววันนี้คืออะไรอ่ะ
วันนี้ถ้าหนูทายค่าซ่อมถูกบอสกินน้ำปริศนาแต่ถ้าหนูทายผิดหนูกินเอง
แล้วมันคืออะไรเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทีมงานเตรียมมาให้ค่ะ
วันนี้พี่มีงานอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะบอสนิดเดียว
แล้วเจอว่าค่าซ่อมวันนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวหนูเขียนแล้วก็ให้กล้องดูค่ะ
รอบที่แล้วใครโดน
หนูโดนค่ะ
งั้นเท่าเดิมบวกลบพันห้า
สองพัน พันห้าก็ได้ค่ะ
มาเริ่มกันเลย เอฟ ซี สีหายาก
อันนี้เป็นสีพิเศษไหมคะหรือว่า
ถูกต้องมีเฉพาะปีสองพันสิบเก้าขึ้นซึ่งเราก็มีสองคันนะโอ้โหมาอันแรกก่อนเลยนี่สเก็ตหินไปแล้วฝากระโปรงเดี๋ยวดูกันชนก่อนเลยหลอดไฟโดนอะไรเนี้ยปอดไลท์แตกด้วยนี่เขาติดพลาสติกไว้นะปอดไลท์นี่พันห้าชนหน้าก็เรียบร้อยขูดอะไรมาไม่รู้เนี่ยฝากระโปรง สามพัน
ค่ะ
กันชน สองพันห้าร้อย โอ้แต่พี่ว่าน่าจะรอบล่างเลยว่ะดูแล้วเนี่ย
บอสคะถ้าสมมติว่าทำสีตามจุดอะค่ะกับทำสีทั้งคันเลยแบบไหนคุ้มกว่ากันคะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นไม่กี่จุดอย่างเงี้ยสมมติชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยถ้าเราทำสองชิ้นเนี้ยที่เหลือก็จะได้สีเดิมแต่ความยากคือมันมีโอกาสที่สีจะเพี้ยนแต่ถ้ามันเยอะๆชิ้นเกือบทั้งหมดอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องทำหมดไม่งั้นมันกระโดดชิ้นเดียวอะทำหมดไปเลยง่ายกว่าเนี่ยแก้มอีกชิ้นหนึ่งนะเนี่ยแก้มมันห้ายังดูสภาพดีมากเลยเนี่ยโอ้โหปียี่สิบสองว่ะดอกเต็มว่ะไม่เป็นไรแบรนด์โยโกฮาม่าด้วยสีนี่มันน่าจะทั้งคันว่ะแนทพี่ว่าดูดิสกิดไปโดนอะไรอีกไม่รู้เนี่ยประตูก็โดนอ่ะเดี๋ยวดูสีนิดนึงยางหลังก็เต็มอยู่เลยนะดูดิดูร่องยางลึกเลยนิ้วผมหายไปเลยเนี่ยข้างหลังเป็นไรปะอืมเออนี่โดนอะไรอีกแล้วดูดิเป็นรถที่แบบประหลาดมากเลยว่ะนี่โดนอะไรเนี่ยกระแทกอะไรเนี่ยแต่กันชนไม่เป็นไรเลยนะเป็นสปอยเลอร์
แต่ว่าเป็นสปอยเลอร์
อืมอันนี้ประตูบานหลัง สองพันห้าร้อย สปอยเลอร์ พันห้าร้อย ฝาท้ายโอเคไม่เป็นไรเลยกันชนก็ไม่เป็นไรงงสีส่วนใหญ่เป็นประตูไว้นะประตูก็ชอบไปกระแทกไว้ <laughs> คืออะไรวะเนี่ยไม่ค่อยเห็นรถที่เป็นอย่างนี้เนาะ
สะเก็ดหินมันจะโดนประตูหลังเหรอคะบอส
มันต้องเป็นหินแบบหินภูเขาไฟเหรอโอ้น่าแปลกว่ะ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวดูภายในดิคือคันนี้เอาจริงก็เกือบสวยเนาะจริงรถปียี่สิบเอ็ดนะเนี่ยเว้ยภายในเลี่ยมว่ะดูพวงมาลัยดิหนังพวงมาลัยเห็นปะไม่มีรอยถลอกเลยนะลายหนังก็ยังชัดอยู่กลิ่นภายในโคตรดีเลยไอ้ภายในก็ถือว่าสะอาดเนี่ยดูหัวเกียร์ใช่สภาพดีเนี่ยภายในไม่ต้องเก็บเลยอะเป๊ะอาจจะต้องฟอกนิดนึงมุมนั้นพลังคางนั้นสกปรกนิดนึงมันภายในนี่เป๊ะว่ะเลือกไม่แสนกว่ารถวิ่งเยอะหน่อยเพราะว่ารถจริงๆมันแค่สามปีเอง
หนูว่ารถวิ่งเยอะแต่ว่าเข้าศูนย์ตลอดระยะการใช้งานหนูว่ารถมันก็ไม่น่ามีเป็นปัญหานะคะ
อืมก็ปกติถ้ารถเข้าศูนย์ตลอดเนี่ยมันก็สาดีเนี่ยไม่น่ากลัวแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศ สี่พันห้าร้อย ยิ้มนี่ไม่ค่อยดีว่ะเฮ้ยเท่าไหร่
ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
แล้วถ่ายไปเท่าไหร่
สองหมื่น บาทค่ะ
โอ้โห กินน้ำอะไรวะตอนนี้นะ Honda Civic เอฟ ซี นะเราต้องการจำนวนมากเลยนะโดยเฉพาะรุ่น อี แอล สีขาวดำขอตั้งแต่ปีสิบเก้าขึ้นนะรถป้ายแดงมือเดียวไมล์น้อยๆรับรองว่าราคาดีแน่นอนซื้อรถซื้อความสบายใจตอนนี้นะครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้
บอสเลือกกล่องที่หนึ่งหรือกล่องที่สองเนี่ยคะ
กล่องแรกอ่ะใหญ่แล้วก็มีพิรุธเขียนอะไรก็ไม่รู้กล่องสองเนี่ยอ๋อมีเขียนเหมือนกันนี่หว่าเอากล่องใหญ่ปะคนมันจะใหญ่เบอร์หนึ่งแล้วชอบเลขหนึ่ง
ชอบเลขหนึ่งด้วย
ปื๊ดเดียวนะ
คุยเดียวค่ะ
โอ้โหแย่มากเลยอ่ะ ยังไม่กินเลย
บอสเกินค่ะ คืออะไร คืออะไรคะเออคือค่ะคือทึบ คืออะไรคะพ่อ
เดาว่ามันยาแก้ไอป่ะ
ยาแก้ไอโยคีเก้าสิบเจ็ด
เขากินผสมน้ำกันป่ะวะ น้ำก็ไม่มีให้ด้วยนะ เอาคนละปื๊ดไหม
ไม่เป็นไรค่ะหนูเสียงดีอยู่ค่ะตอนนี้ไม่เจ็บคอ